สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาก่อนเที่ยงพี่น้องนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ครับ เดินทางมาหาปู่จอมปลวกเนาะพี่น้องครับ ก่อนเที่ยงพี่น้องครับ มารับชมรับฟังนำกันครับ ปู่ฝันดีบ่พี่น้องครับ และปู่จะเน้นจะย้ำให้ชุดใดนะครับ งวดที่ผ่านมา 19 ตรงๆ เนาะครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้ต่องวดมาแล้วครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็เลยแวะเข้ามาหาปู่นะครับท่านผู้ชมครับ ให้ปู่ย้ำให้ก่อนเที่ยงนะครับเนาะ ครับ ว่าปู่จะเน้นชุดใดนะครับผม วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ด้วยครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ช่วงก่อนเที่ยง โอ้ แดดจ้าพี่น้องนะครับผม ครับ จั่งเข้ามาฟังมาชมนำกันนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับผม งวดที่ผ่านมา 19 ตรงๆ ครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาฟังนำกันอีกรอบ ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับเนาะ ครับ ด้านหน้า โอ้ บัวงาม ครับผม เอา จั่งเข้าไปหาปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ นี่เป็นของงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาให้ชมอีกรอบ อีกรอบหนึ่งพี่น้อง 19 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม 19 ตรงๆ งวดวันที่ 2 พี่น้อง งวดนี้จั่งใดปู่ ฝันแน่บ่ครับ ปู่ให้ต่องวดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ซื้อได้อยู่บ่นี่นะ
กันหมดละปู่
บ่ฟังเสียงก็ยังกันแล้ว อันนี้ก็กันคือกัน
นะครับปู่
ค่ะ
กันคือกัน
ครับ
อันนี้ก็กันนี่สองตัวนี่นะ
ครับปู่
15 16 นี่นะ
15 16 นะครับท่านผู้ชม
มึงสิเพิ่มใหม่คัน
ครับปู่
คันซื้อนี้บ่ได้เฮ็ด คันซื้อนี้บ่ได้
ครับ
แถวตัวนี้เด้อ
ตัวใดปู่
คันมาบ่ซื้อนี้บ่ได้นะ นี่คัน 6 15 นี่บ่ได้นะ
15 16 ถ้าซื้อ ถ้าหาบ่ได้ มันบ่ปู่
ให้มาเอาตัวนี้เด้อ 57
ครับ
07 09
ครับ
คันอันนี้บ่ได้ เอาตัวนี้
แต่ว่าคือให้เน้นนี่ คือชุดนี้ ชุดนี้ปู่เน้นอยู่แล้วเนาะปู่ ครับผม ถ้าบ่ได้ ให้เอาชุดนี้
แม่น อันนี้ก็ตัดมาจากนี่นะ นี่ก็ได้นี่นะ ตัดมาจาก 9009 นี่แหละค่านี่เขาบ่กัน
ครับ ครับปู่
เนี่ยตัดมาจาก 90009 นี่แหละ
ครับผม เอาท่านผู้ชม
ถ้าเอาบ่ได้อะนะ
ค่ะปู่
แล้วปู่ ชุดนี้เด่นบ่ หรือชุดนี้เด่นกว่ากันปู่
คันมักก็มักซุมนี้แล้วนี่นะ มักเขียนไว้นี่แหละ
ครับ
มักอันนี้แหละ 16 15 เนี่ยก็อัน 11 นี่นะ เท่านั้นล่ะ
16 15 เนาะพี่น้องเนาะ ปู่ว่า ครับ มันอาจจะหาบ่ได้ ครับ
อันนี้ก็มักคือกันนี่นะ
ครับ
57 07 09 นี่ก็ได้
ครับผม เนาะครับเนาะ ปู่ว่าถ้า
เพราะว่าวิ่ง 01 อยู่แล้วนะ
ครับปู่ อืม เลขฝันนี่38บ่ปูฝันยังไงคือว่าได้ 38
แม่น อันฟันก่อนๆหมดเด้
ครับ
มันฟันย้ำสองเทื่อหมดเด้
ครับ
อืม
อืม
ฟันมาเทื่อที่สองนั่นน่ะฟันมาเขามาไปเขียนใส่มือผู้หญิง
ครับ
เขียนใส่นี่เขาบนมือดอกเขียนใส่หม้องนี้นะ
ครับ
เขียนใส่แขน
เออเขียน
ค่ะ
38นี่แหละ ก็เลยคิดว่า คันว่างวดนี้อีกจังซี่นะ
ครับปู
มันฟันสองเทื่อของตัวเดียวเนี่ย338นี่นะ
ครับผม อืม
มันฟันสองเทื่อ
คือว่าถ้าหาชุดนี้บ่ได้มาปูนี่พี่น้องเพราะว่าปูให้ต่องวดคือชุดนี้นะพี่น้องครับมี901
ครับ อืม
00 0011นี่ได้อยู่พี่น้องท่านผู้ชมครับ
เออ
แต่ว่าชุดนี้พี่น้อง916 15 906 05นี่พี่น้องนะครับปูว่าถ้าชุดนี้หาไม่ได้นะครับเนาะปูว่า เอาชุดนี้แทนพี่น้อง
57 07 09เท่านี้ล่ะ
57 07 09ครับ
ถ้ามักลักศูนย์นะ
ครับปู
เอามาใส่0 7กับ09เลย
แต่ว่าถ้าหาได้ชุดนี้ให้เน้นชุดนี้บ่ปู
ครับ
ให้เน้นชุด
แต่ว่าอันตานี่ก็บ่อันนี้ก็อันนี้มาได้เนี่ยกันมาได้นี่ก็ได้
ครับ
0 05ก็กัน
ครับ
05 15 16กันเบิดเลยนี่นะ
ครับผม นี่ครับถ้าเลขฝันปูนะครับ ปูว่าฝันมีคนมาเขียนให้บ่ปู
แม่นไปเขียนให้เขา
อ๋อปูเขียนให้
เขียนใส่แขน
ปูเขียน
เขียนใส่มือเขียนใส่แขนผู้หญิง
ครับโอ้ปูว่าฝันได้ไปเขียนตัวเลขให้38นะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
ตัวเก่าแต่ว่าแล้วแต่คนก่อนฟันมันต่อมาอีกนะ
ครับผม
แต่อันนี้เป็นเลขสูตรชุดนี้นะ
เลขสูตรติปู
ครับ
ครับผม
หนึ่งสักสองตัว
ครับ
ถ้ามาปอคือปอหนึ่งหนึ่งได้
ถามว่าเป่าคือเป่าหนึ่งหนึ่ง
อืมค่ะปู่
เป่า1100นี่บ่ปู
แม่น ถ้าเป่าน่ะนะ
ถามว่าชุดเป่า หลักร้อยปู่เก้ากับสองนะพี่น้องเด้อเห็นไหมครับหลักร้อยปู่เก้ากับสองวิ่งบนล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับเนาะศูนย์นี่ก็ติด07 09ท่านผู้ชม
แต่อันนี้เน้นล่างเลื่อนนี่นะ
ครับ
อันนี้เน้นอันนี้ล่างตัวนี้นะ
57นี่บ่ปู
นี่นั่นนะ
อ๋อ57 07 09เน้นล่าง
เออเน้นล่าง
ครับ นี่งวดที่ผ่านมาปูให้สำนีพี่น้อง เอาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง19ตรงๆเนาะครับท่านผู้ชม19ตรงๆโอ้วิ่งปูครับเลขวิ่ง1กับ9นะครับเนาะ ครับ 9นะครับเนาะมาทั้งหนึ่งมาทั้งเก่า
เรียกเขาเจ้าคือกันหลายแต่ฮะ
ครับผม
เรียกเขาเจ้าคือกันหลายแต่
ค่ะ
ครับ มากอดคอกันมาเลยพี่น้องหนึ่งเก่านี่บนครับวิ่งบน นะครับท่านผู้ชม เลขกันหลายนะปู
แม่น
15 16นี่แล้วปูมาแห้ง
อันนี้ก็เลขสูตรคือกัน
ครับ
มันก็เลยตกกดมาเลยเนี่ยนะ
ครับผม ชุ
การ
ดนี้บ่กัน
มาจากหาผมจะมือเนี่ยตามมือก็มาแม่นมาหาผมแม่นบ่เรียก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 
แมนปู สามมือสี่มือก็มาหาปู
เรียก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 อะไรก็มาหาผมเลย
ครับ
ค่ะ
ต้องถึงมือก็มาหา
ครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมก่อนเที่ยงนะพี่น้องนะครับเนาะผู้ใดท่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาท่านครับพอดีมาหาปูช่วงก่อนเที่ยงพี่น้องของวันที่16มื้อนี้วันที่16แล้วนะครับเนาะ ท่านบอผู้ใดท่านกะเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ท่านก็บ่เป็นหยังแต่เอาปูก็ย้ำชุด
ถ้ามันเลขล่างนี่เน้น
ครับ
เน้นสองหางนี่เด้อ
ครับปู
เน้นตัวนี้เน้น57กับ 07
ครับ เน้น57กับ07
อันนี้เน้นบน
ครับ09นี้เน้นบน
แม่น
ครับ ท่านผู้ชม ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ปูวาทา16 15 06 05บ่ได้พี่น้อง
ไม่เอา 07
จัดชุดนี้เลย57 07นี้ล่างนะครับเนาะ09เน้นบนพี่น้องผู้ใดมักเลขฝันปูคู่ตัวเดียว38แตว่าชุดนี้บอกกันเนาะพี่น้อง901 0011นี่นะปูเนาะ
มันเลขเบิ่นมันบ่ใส่กันดอก
ครับ ถ้าเบิ้ลจะมา 0011เพราะว่าปูให้วิ่ง0กับ1นี่ครับแต่ว่าชุดเน้นปูนี่ครับผม นะครับเนาะถามาตัวเก่าคือ901พี่น้อง ครับแต่ว่าตามสูตรปู916 906นะครับเนาะ15 16 15 16นี่คือจะ
แต่อันนี้ก็ปาไว้นี่ก็ได้นี่นะ
ครับปู
ผมก็มักได้เนี่ยสองตัวเนี่ย1 1 1 1 5 6นี่ก็ได้1 1 1 9 0 6นี่นะ
ครับ ครับปู ครับผม เอาพี่น้องนะครับเนาะอันผู้ใดกับชุดนี้จัดเลยปูว่า จัดเลยเนาะครับเนาะถาบ่ได้หาเอาชุดนี้5707เน้นล่าง09บนพี่น้อง นี่ครับ ปูย้ำให้แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าบ่หลายโตดอกพี่น้องเพราะว่า
บ่หลายบ่หลายตัว
ถาบ่ได้ชุดนี้ นะครับเนาะถ้าผู้ใดมัก
เขาก็จะเต็มหน้ากระดาษตัวเนาะ
เบิ้ล <laughs> ครับปู
อันนี้ก็บ่ต้องกลับเลยนี่นั่นน่ะเนี่ยบ่ต้องกลับเลยนี่น่ะ
ครับผม
โอ้0011นี่บ่ค่ะ
0011
เออก็บ่ต้องกลับเลยนั่นน่ะ
ครับ
ให้กลับก็ได้
อืม ปูว่าบ่ต้องกลับ0011ถ้ากลับจะเป็นตัวใดล่ะปู
<laughs> กลับไปข้างหน้าไปข้างหลังกันแล้วคือกันนะ
เอาแคปหน้าจอพี่น้องไม่ให้ปูย้ำให้นะพี่น้องครับก่อนเที่ยงปูเน้นชุดนี้พบครับผม916
ค่ะ
906นี่พี่น้อง15 16 05 06กับปูวาถาหาบ่ได้เอาชุดนี้ไปแทน5707นี่เน้นล่าง09เน้นบนเลขฝันปูคู่เดียว38ทามักเบิ้ลคือ0011พี่น้องเลขวิ่งปู0กับ1ครับผมบนล่างนะครับหลักร้อย9กับ2พี่น้องเห็นชัดบ่ นี่ครับผม
ตั้งแต่มื้อเช้านี่อั่นลงไปนำอันเมื่อวานนึงเมื่อก่อนนี่ เมื่อเช้าวานเมื่อก่อนลงไปศาลาศาลาก็ยังไปกับพ่อกับแก่ตายทั้งศาลาตัวบักใหญ่นี่เอ้ากับ
ครับ
อืม
แก่ก็จะมาตายมันบ่09ก็ว่าอีกว่าอยู่นั่น
09 ปู
อืม
บาดนี้มื้อเช้านี่ ไปขี้เกียจมาตายอยู่เตียงเอ้า
ครับ
บ่07ยังว่าอีกอยู่เนาะ
ครับเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สิบ่ 07 09อีกบ่คือว่าอยู่นะ
พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะรีบลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะครับเอาขอทุกท่านโชคดีมื้อนี้พี่น้อง
เอาโชคดีมันมาเด้อทุกคนเลยมีเงินคุณใส่เด้อ FC ก็ได้ผู้ใดก็ได้นั่น
ครับ เอาสาธุ
ค่ะสาธุ
โชคดีมันมานมัน
ครับปูเอา
ค่ะปู
มาน
สาธุครับผมเอาพี่น้อง
แต่ต้องได้ก็สิให้ซื้อมันได้มันได้
สำหรับคลิปนี้หมูกะ
ครับผมสวัสดี
มันมาน
มีเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
ให้โชคดี
ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม